ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหมฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง
แต่งงานกันครับ
ได้ไหม
ใส่นะ ใส่เลยนะ
ทุกทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้กัน
ใส่ได้ไหมมันเล็กอ่ะ
ได้ไหมได้อยู่
ได้ปะ
ได้ ได้ได้
ต้อง
ดันเข้าไปเลย
ได้
ได้ไหมเข้าไปเลยได้อยู่มันได้อยู่ เนี่ยเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นนะแหวงก็ตื่นเต้น
แน่นไปปะ
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ ได้อยู่แต่ว่าแค่ว่าซันยังไม่รู้ไง
ขอเวลาไปหน่อยทุกคนผมไม่มีโอกาสได้มาไว้วัดไซส์แขนเลย
มันใส่ได้อยู่แต่ว่าแค่ซันอะใส่ไม่ได้
อยากอยากขยับอีกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ขยับเข้า โอ้ใส่ได้ โอเค แต่งงานนะ จริงเหรอใช่อันนี้พูดอันนี้พูดจริงไม่ได้เล่นนะเนี่ย อันนี้ซื้อมาสักพักแล้วอยากทำให้ แล้วก็ไม่รู้ไซส์ด้วยกลัวโป๊ะ
จะแต่งกับเขาจริงเหรอ
เออเขาพูดจริง
เริ่มต้นใหม่นะ เขาขอเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ จะรักแพรวแล้วก็รักครอบครัวแพรวแล้วก็เอ็นดูลูกรักลูกแพรวนะ ขอโทษที่แบบเถียงด้วยอะไรด้วยนะ ไม่ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้คอนเทนต์ไม่ถ่ายเลยอันนี้ตั้งใจที่จะทำให้นะ
อ่าขออนุญาตทุกคนนะถือว่า ผมได้ เข้ามาอีกคนหนึ่งที่เข้ามาดูแล กายใจและจะเริ่มคำว่า ครอบครัว กับ แพรวพราวลูกๆของแม่ๆทุกคนนะครับ ผมขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ อ่าจริงๆอยากให้ครอบครัวนายเอกมาด้วยนะครับแต่เราจะไปกินข้าวย้อนหลังกันเพราะด้วย เด็กๆต้องไปโรงเรียนนะครับผมก็กะเวลา แล้วก็ด้วยแบบระยะเวลาหลายๆอย่างที่มัน อาจจะยังไม่เหมาะสมด้วยแต่วันนี้ผมมองว่า ผมไม่รู้ว่าเราจะรออะไรแล้วอะเราอาจจะเป็นระยะเวลาหนึ่งปี นิดๆนะครับแต่มันเป็นเส้นทางที่ ที่ ที่ผ่านอะไรมาเยอะอยู่พอสมควรครับแต่วันข้างหน้า มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้แต่ผมจะจำวันนี้ สิ่งที่ผมได้เริ่มต้นขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน